ดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ พาจำปามาหายอดหวายนะคะ อู้ไฟไหม้หมดเลยแถวนี้ โอ้ แถวนี้คงไม่มียอดหวายหรอกจำปาเอ๋ย ไฟไหม้หมดแล้ว ไฟไหม้ป่า ไหม้ป่าหมดเลยจำปาเอ๋ย โอ้ย คงไม่มียอดหวายหรอกจำปา มาลูกมา มา ไหวไหม ไหวไหม ร้อนก็ร้อนเนาะ โอ้ นี่เป็นทางเขาไป ทางเส้นนี้เขาจะไปหากิน ไปป่าไปเขา โอ้ นู่น จำปาแล้วจะไปไหวไหม จำปาจะไหวไหมลูก ไหวไหม โอ้ เอาไปไหวก็ไป มันไม่มีแล้วยอดหวายนะ กลับเถอะเนาะ ไฟไหม้หมดแล้ว กลับไป กลับปะ กลับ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  ไฟไหม้หมดแล้ว กลับกลับกลับ ไฟไหม้หมดแล้ว กลับกันดีกว่า ออกมา หาอะไร มาเถอะ ร้อน ไป กลับไปอาบน้ำที่สวนยางดีกว่าเร็ว มา มา กลับไปอาบน้ำที่สวนยางดีกว่าเร็ว ไม่ไหวแล้ว ไฟไหม้หมดแล้ว ร้อนร้อน ขึ้นไปโขดหินก็ขึ้นไม่ได้ มันแดดนู่น จะขึ้นไปโขดหินบนนู้นก็ไม่ได้ แดดร้อนไม่มีร่มเลย โอ้โห นู่น ถ้าจะขึ้นก็มีบันไดขึ้นอยู่ แต่ว่าขึ้นไปไม่ได้หรอก มันร้อน ไป เรากลับกัน กลับกันเถอะ จำปาน้อย ไม่ไหวแล้ว จำปาน้อย มาลูกมา มา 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 ไม่ไหวแล้ว ไป ไปอาบน้ำไป อ้าว อยากจะเล่นอยู่ตรงนั้นบ่ อยากจะเล่นอยู่ที่ถ้ำบ่ มันน่าเล่นหรือเปล่า มันน่าเล่นที่ถ้ำใช่ไหม มา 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 กลับมา กลับมา บ่หิวน้ำบ่ เดี๋ยวเอากระติกนี้ไปใส่เก็บน้ำไว้ก่อน โอ้ย เอากระติกนี้ไปเก็บน้ำไว้ เพื่อจะได้มีน้ำกินจำปาเนาะ จะนอนเล่นอยู่นี่บ่ เย็นดีใช่ไหมจำปา นอนเล่นที่ถ้ำเย็นดีใช่ไหม นอนเล่นที่ถ้ำเย็นดีใช่ไหม เล่นตรงนี้เหรอ มันน่าเล่นอยู่ใช่ไหม โอ้ เอ้า จะไปหาอะไรอีกเนาะ โอ้หมาพานจำปา เอ๊มีแววแต่น้อยจังเลย ไปแล้วมีแววแต่น้อยจังเลย ย่าบ่ลงไปด้วยเด้อ เมื่อยล่ะ โอ้ เอาไปเลย รออยู่ที่นี่นะจ๊ะ เอาหายไปแล้ว คอยดูจะนานเท่าไหร่ เดี๋ยวมันไม่เห็นเรามันจะขึ้นมาไหม มาแล้ว <laughs> มาแล้ว ไม่เห็นเจ้าของก็มาแล้ว มา ไปหาอะไรมันไม่มีหรอก สัตว์ไม่มีสัตว์ป่าแถวนี้น่ะ กินอะไรได้กินเหรอ เหรอได้กินเหรอ นอนเถอะหน้าเย็นนี่ไม่นอนหมาขยัน ดมหา ไปหาอีกแล้วนู่นนู่นนู่นดมดมดมอะไรเอ่ย อ๋อ พานแต่น้อยจังจำปาเจ้า โอ้ พานแต่น้อยจังเลยจำปาน้อย ไปกลับเถอะจำปาน้อยป่ะกลับป่ะ ป่ะ กลับเถียงป่ะจำปาน้อยป่ะ มามามาไม่ไหวละหิวน้ำละ กลับเถียงก่อน คอแห้งแล้วมาเด้อมาเด้อ กลับเถียงเด้อคอแห้งแล้ว ย่าคอแห้งเร็วนะมานะมานะ เดินตามหลังต้อยๆมาเด้อ กลับเถียงแล้ว เหนื่อยแล้วคอแห้งแล้วหิวน้ำแล้ว ไป มาจำปามามาหากินน้ำมา นี่น้ำต่ออยู่ตรงนี้มาเด้อ กินน้ำเด้อ ล้างถังไว้ด้วย โอ้ น้ำล้นแล้ว นี่ น้ำล้นแล้ว ล้างถังไว้ด้วย เอาไว้กินน้ำ นี่ โอ้ น้ำล้นแล้ว สุดยอดเลยจำปา นี่ น้ำล้นเลย แจ๋ว กินน้ำอีกนอนน้ำ ไปวิ่งมา ทั้งกินทั้งนอน ร้อนเลย อ้าว จำปามานอนตรงนี้จำปา นี่ น้ำไหลนี่จำปา นี่มานอนตรงนี้นี่ นี่น่านอนนี่จำปานี่ นี่ นี่ นี่มานอนตรงนี้ มานอนอะไรตรงนั้น ฮะ นี่ นี่นอนตรงนี้ นี่มานอนตรงนี้เร็วดิ เร็วดิ อ้าว ทั้งกินทั้งเล่นเลย เออ เย็นไปเลย อ้าว เข้าไปนอน <laughs> เย็นบ่ โอ้ อ้าว อ้าวนอน <laughs> อ้าว เดี๋ยวย่าทำให้นอนตรงนี้ เดี๋ยวย่าทำให้นอนตรงนี้นี่ มานอนตรงนี้ นี่ นี่ ไป ไปเร็ว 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 นี่ ย่าตรงไว้ตรงนี้นี่ อี มา นี่ ไปเร็ว ไป ไป นะ ไปนอนตรงนั้นเร็ว เร็ว จะได้เย็น นอนเล่นน้ำตรงนั้นเร็ว มาแม่ มาแม่ นี่ ที่เล่นนี่ น้ำล้นลงมานี่ แจ๋วเลย เห็นไหม น้ำใสสะอาดมากเลย นี่คือน้ำลงมาจากเขานะคะ แจ๋วเลย สุดยอดเลย โอ้โห ใสจริงๆ นะคะ เดี๋ยวจะอาบนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ